เพื่อนบ้านวันนี้ค่ะอาจารย์ ผมต้องขออภัยนะครับ ผมไม่มีแนวทางเลขอื่นเลยนะครับ ผมก็มีแต่แนวทางของลอตเตอรี่ ผมก็โพสต์ไปแล้ว เห็นบ่ เห็นบ่ ลอตเตอรี่ ผมถามอีหลีว่า งวดเมื่อกี้อะ 906 ได้ไหม ที่ผมให้ไป 906 690 096 ได้ไหม ผมถามจริงๆ ตอบผมหน่อย ได้ก็พิมพ์ว่าได้ ไม่ได้ก็พิมพ์ว่าไม่ได้ ตอบผมหน่อย ได้บ่ คือรอบวันที่ 16 เมื่อกี้ได้ไหม ผมถาม นิดหน่อยว่าซั่น แม่ใหญ่เมทินี ได้ เพราะว่าซื้อตั้งแต่วันที่ 12 แล้ว เออ อ่ะ พิมพ์มา พิมพ์มา ผมอยากรู้ว่าได้ไม่ได้ ไม่ต้องพิมพ์ตัวเลขมาก็ได้นะครับ ไม่ต้อง ถ้าไม่สะดวกพิมพ์ตัวเลขก็ไม่ต้องพิมพ์ ถ้าใครสะดวกพิมพ์ตัวเลขมาก็พิมพ์มาเลยนะครับ ตัวเลขว่าได้ส่ำใด ใครไม่ได้พิมพ์ไม่ได้ด้วย พิมพ์ไม่ได้ด้วย ผมจะดูว่าแบบว่า คนได้กับคนบ่ได้หลายบ่ คือถ้าใครสังเกตนะ งวดที่แล้วเนี่ย แนวทางผมอะมีเลขตัวนี้ตัวเดียว ไม่นับเลขธูปนะ ไม่นับเลขธูป จะเห็นว่ามีเลขตัวนี้ตัวเดียว ตัวนี้ตัวเดียวหมายความว่าเลข 609 เนี่ย ผมให้เลขตัวเดียวเด้พี่น้อง คันสังเกตเด้ สังเกตบ่ ทุกคน มีใครสังเกตไหมว่า อุ๊ย ทำไมงวดนี้แปลกจัง ทำไมให้แนวทางตัวเดียว อุ๊ย คนได้เยอะ เนี่ย หัวแต่เห็นแม่ใหญ่แดงนี่บ่ได้ กับแม่ใหญ่สิ่งที่จำเป็น บ่แม่น สิ่งที่ฉันเป็น แล้วอ่ะ พอถามว่าได้หรือไม่ได้ แล้วผมขอถามว่า แล้วเห็นไหม คือผมอยากรู้ว่าเพจผมมันปิดกั้นไหม แล้วเห็นไหมที่ผมโพสต์น่ะ ผมโพสต์ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภา ผมโพสต์ตั้งแต่วันที่ 7 พฤษภา แล้ววันที่ 8 ผมก็ส่งไลน์บอก แล้วก็วันที่ 13 หรือ 14 ผมกะโพสต์ลงอีกเทื่อหนึ่ง ได้เห็นบ่ คนที่ไม่ถูกนะ คนที่ไม่ถูก คนที่ไม่ได้อะ คือเห็นไหม หรือว่ามันไม่เห็น ผมอยากรู้ว่าเพจผมอะมันโดนปิดกั้นหรือเปล่า มันถูกปิดกั้นจั่งใด หรือว่ามาฮู้เมื่ออีกเทื่อหนึ่งก็เลขออกแล้วจั่งซี้แหม เห็นว่าสั่น เห็นแต่ก็ลืมใช่ไหม เห็นแต่ก็ลืม แม่นบ่ เห็นแต่ก็ลืม บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง ยังบ่ฮอดคิว ยังไม่ถึงคิว ยังไม่ถึงคิว คือผมอยากจะบอกว่า เฮ้ย ทำไมผมถึงโพสต์แบบนั้น ทำไมผมถึงโพสต์แบบอยู่ดีๆ ผมก็โพสต์ 609 แล้วก็มาคอมเมนต์ว่า เดี๋ยวก็ว่าไม่บอก แล้วผมก็ไม่เล่าอะไรอีกเลยใช่ไหม แล้วผมก็ไม่ได้เล่าอะไรต่อจากที่ผมโพสต์เลย ไม่ได้เล่าว่าเลขนี้มันยังไง ที่มาที่ไปของตัวนี้มันเป็นมายังไง ทำไมถึงเป็นเลขนี้ เพราะปกติผมจะเล่า ทุกคนแปลกใจบอ รู้สึกแปลกใจไหมครับ รู้สึกว่าแบบ เฮ้ย ทำไมไม่ปกติ เอาแล้วคือตะกี้แล้วคือแบบมาไลฟ์สดเว้าว่าเลขตัวนี้มันมาจากไหน มาจากไหน แปลกใจบอพี่น้อง ใครที่เป็นขาประจำ ขาประจำ เลยบอกกับน้องๆแอดมินทุกคนเลย 4-5 คนเนี่ยบอกว่า ซื้อนะ อีกครั้งหนึ่ง คิดนั่นไม่ไงแน่นสี่ ไม่ไงแน่นสี่ขาประจำว่า คิดว่าเป็นอย่างผมคือบ่เว้า เล่าอีกครั้งหนึ่ง ผมบอกกับทีมงานผมทุกคนเลย บอกกับน้องๆแอดมินทุกคนเลย 4-5 คนเนี่ยบอกว่า ซื้อนะ 609 ซื้อนะ 609 ผมบอกคนอ้อมข้าง อ้อมข้างอ้อมแอว ผมว่า ซื้อนะ 609 เลขมาจากไหนคะอาจารย์ อันแอดมิน เลขมาจากไหนคะอาจารย์ ผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวขอให้เลขออกก่อน ถ้ามันถูกถึงจะเล่าให้ฟัง ถ้ามันไม่ถูกอ่ะ จะไม่เล่า เพราะว่ามันเคยเกิดเรื่องแบบนี้ แล้วเอามาเล่าเล่นใหญ่เล่นโตมาก แล้วเลขมันบ่ออก มันก็เลยแปลก มันก็เลยแป๊ก เห็นในไลน์ค่ะ บอกตรงๆว่าเห็นแต่ว่าไม่ได้เอาไปซื้อ เสียดายมากว่าสันโอ้เราเป็น FC คนหนึ่งที่ติดตาม แล้วก็นั่งฟังอาจารย์เล่าเรื่องที่มาที่ไปของเลขให้ฟังยาวๆ ก่อนที่จะได้เลข โอ้ทำไมผมถึงไม่เล่าที่มาที่ไปของเลขนี้นี่แหละ ผมบอกว่ารอให้หวยออกก่อน แล้วจะเล่าให้ฟังว่าที่มาของเลขเนี้ย มันมาได้ยังไง ผมว่าจังซี่ มันเลขออกปุ๊บเล่าเลยบัดนี้ ทุกคน ฝัน ความหมายนั้นมันฝัน ฝันมาปุ๊บตื่นปั๊บผมซื้อลอตเตอรี่เลยครับ ผมซื้อลอตเตอรี่เลย609แต่ผมพูดตามตรงว่าผมไม่มั่นใจว่า ตัวเลขไหนอยู่ตำแหน่งไหนแต่ เลขที่อยู่ในฝันผมชัดเจนคือ60คือเลข6เลข0เลข9เพราะมันเกี่ยวข้องกับเลขที่ห้อง มันเกี่ยวข้องกับเลขที่ห้อง คือ ผมตื่นมาเสร็จปุ๊บผมจำเลขนี้ไว้เลยแล้วผมก็บอกว่า เลข6เลข0เลข9มันต้องเป็นเลขอย่างวะ เพราะว่า แน่นอนอยู่แล้วว่าตึกที่ผมพักอะ มันอยู่ชั้น6มันอยู่ชั้น6มันมีทั้งหมด6ชั้นผมว่ามันมีทั้งหมด6ชั้น แล้วเลข9เดี๋ยวมันเป็นเลขที่เห็นอยู่ในตา ผมก็เลยตีเป็น609หรือว่าห้องพักห้อง609อะไรสักอย่างประมาณนี้ เพราะว่า ในฝันมีคนบอกว่าผมไปพักโรงแรมที่หนึ่งนะครับ และขอเล่าแบบกระชับ งวดนี้เราจะนัดกันใส่เสื้ออันนี้ลุ้นหวย ได้ไหมทุกคน ส่งแล้วนะใครที่สั่งวันนี้ส่งเรียบร้อยแล้วและใครที่ยังไม่ได้สั่ง กำลังจะสั่ง สั่งเลยทุกคน290 บาทค่าส่ง50รวมเป็น340ช่วยอุดหนุนผมหน่อยทุกคนเพราะว่า ผมบอกตามตรงว่าผมไม่ได้ขายของมานานมากเลย ขายแต่ครีมพี่น้อง ขายแต่ครีมคนสื่อครีม คือครีมผมไม่ได้โปรโมทแต่ว่าลูกค้าเก่า มาซื้อซื้อซื้อตลอดนะครับ ก็ได้ขายแต่ครีมก็เลยบ่ได้ขายอีหยังเลยทุกคนบ่ได้ให้อย่างบูชาเลย ก็ คือผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าสังเกตนะ งวดเนี้ยผมปล่อยปลาหนึ่งงวดเนี้ยปล่อยปลา งวดนี้ปล่อยปลา 2 2 2มีปล่อยปลานะ วันพระก่อนหวยออกผมปล่อยปลา ถ้าใครสังเกตนะครับตั้งแต่ วันที่30 เมษายน 30 เมษายนนะครับตั้งแต่วันที่30 เมษายนเป็นต้นมาเนี่ย เลขแนวทางผมเข้ามานะวันที่1ก็เข้าวันที่16ก็เข้า ผมบอกว่าวันที่30 เมษายนเราไหว้ปู่เพราะอะไรทุกคน เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่ดาวพฤหัสบดี ดาวพฤหัสย้ายนะครับดาวพฤหัสย้ายดวงเราจะเปลี่ยน ทุกคนเชื่อไหมว่าบรรยากาศของการตอบไลน์ตึ้งตั้ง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 ของผมเนี่ยมันหายไปปีหนึ่งเต็มๆเลย ก็นับตั้งแต่ช่วงพฤษภาปีที่แล้ว จนถึงวันที่ตอนเมษาปีนี้ แล้วหลังจากนั้นมาก็คือปึ้งปังปึ้งปังเหมือนเดิมนะครับ
ยังดีใจไม่หายไง ยังดีใจไม่หาย
ยังดีใจไม่หาย ยังดีใจไม่หายกับ
ยังไม่ move on ดีใจ
906 ยังบ่ move on พี่น้อง ยังบ่ move on 906 เอาจริงๆ ที่ผมซื้อลอตเตอรี่180ใบน่ะ ผมไม่เสียใจเลยนะทุกคน ที่ผมไม่ถูกอ่ะ ผมบ่เสียใจเลย ที่ผมบ่ถูก ไม่ได้ดีใจที่ไม่ถูกด้วยนะ ไม่ดีใจแต่ก็ไม่เสียใจ เพราะอย่างน้อย FC พี่น้องที่ติดตามผมถือนะครับ เบิ่งผม ผมกันยาวแล้วพี่น้องพูดคนที่ติดตามผมถือ ผมก็มีแห้งใจ ผมถูกอยู่ได้เงินแค่20,000ทุกคน แค่ว่าซั่นแค่อยู่ ลงทุนไป แต่ก็ได้กำไรนะครับ ได้กำไรเยอะเท่าหนึ่ง ติดตาม YouTube ได้แล้วค่ะอัพติดตามนะครับ